ครับมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทำการทำงานนะครับ มื้อนี้ก็เลยไปตลาดได้มาข้าวโพดมาครับ ก็เลย มาข้าวโพดหรือหมักสาลี่อันเดียวกันนั่นแหละครับ ก็เลยมื้อนี้ให้นางเอก MV เฮ็ดเฮาสิเฮ็ดข้าวต้ม
ต้ม
ข้าวต้มหมักสาลี่ครับ จำได้ว่า ถ้าแม่เพิ่นเคยเฮ็ดให้กินแต่ตอนยังน้อยก็เลยคิดอยากครับ ครับ อีกจักหน่อยเดี๋ยวสิมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดครับ หลังจากเฮาขูดหมักข้าวโพดสาลี่นั่นแหละครับเฮาก็เนี่ยละมาแช่ข้าวเหนียวครับเนี่ยก็เอิ้นมาข้าว ไปตำใส่กันเดี๋ยว ให้มันเข้ามันในจักหน่อยแล้วก็สิไปตำใส่กันแล้วก็เอาส่วนผสมมา แล้วจังได้ห่อเดี๋ยวจังคอยทาให้เบิ่งครับ ข้าวเหนียวครับแช่ข้าวเหนียวเนี่ย จากนั้นเราก็มาใส่โคก ใส่โคกตำให้นางเอก MV เอาสวัสดีท่านผู้ชมเลยนางเอก MV ข้าวต้มข้าวโพดมันสิแซ่บตัว ตำเขาว่ามีครกไงครับ ผมเขามีครกน้อยๆก็ค่อยตำหลายๆรอบเอาครับ
ใหญ่แต่เจ้าของครกใหญ่แต่เจ้าของครก
เดี๋ยวตำเขาแล้วก็เทเอามาผสมใส่กับข้าวโพดนี่นะครับ เดี๋ยวจะมาทายขั้นตอนการห่อนะครับ โอ้น้ำตาลลงไปเอาน้ำตาลลงไปโอ้ หวานแล้ววันนี้เบาหวานถามหาแล้วครับนี่ พอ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  <laughs> ใส่หลายพวกน้ำตาลเนี่ยโอ้ย
เกลือจักหน่อย เพิ่มอรรถรสสักหน่อย
ใส่เกลือลงไปหน่อย อันนี้สูตรของคุณยาย คุณยายเขาเห็ดแบบนี้แหละตอนยังน้อย มาแต่ไร่แต่สวนแล้วก็หักมาข้าวโพดมากับมาเทศข้าวโพดนี่ ข้าวผสมลงไปโอ้นางเอก MV นางเอก MV ก็
ถ่ายให้
ตอนนี้รู้ว่าถ่ายเป็นคลิปวิดีโอกับไปแต่งตัวสวยมาเลยนางเอก MV
คนละอย่างกับฝาน ฝานข้าวโพดเลยเนาะ เหงื่อแตก
ตามใส่อีก ใส่ข้าวเหนียวหลายๆครับมันจังสิบ่อันนั้นบ่เละติดตอง เปลือกข้าวโพดนี่นะครับเฮ็ดตองห่อนะครับ เฮ็ดสูตรโบราณเลยครับ นี่เรามาทำการทำงานนะครับ ก็เลย เห็นข้าวโพดแล้วก็คิดอยาก คิดฮอดสมัยยังน้อยก็สิมาเฮ็ดกินมื้อนี้ได้หยุด ถ่าย วิธีการห่อ ใช้เปลือกมันเลยนะครับห่อครับ ชึบตักเข้าไป คนห่อก็สวย ข้าวต้มก็กีบสวยๆ
อ้วนๆ
ขั้นตอนต่อไปเราก็เป็นนึ่งนะครับ มีจ้างนางเอก MV ครับ มาถ่าย ห่อข้าวต้มหมากข้าวโพด <laughs> ปันพ่อแม่พี่น้องกินครับมื้อนี้ครับ สมัยแต่ก่อนนี่ว่าบ่ได้กินง่ายแล้ว ถ้าบ่แม่นวันพระ พู้นแหละ ไปถ่ากินอยู่วัดตอนเช้าครับ บ่อยากไปวัดก็ต้องได้ไป ว่าอยากกินข้าวต้ม <laughs> สมัยก่อนสมัยยังน้อย <laughs>
ตำกะหรี่
มาเด้อครับเด้อผู้ใดห่อ งามมาห่อนะครับมาห่อซอยกันครับ อันนี้คนห่องามอยู่ครับ แต่ว่าห่อบ่งามปานใด
บ่งามบ่ได้แล้วตอนนี้
<laughs>
งามบ่ได้กินข้าวต้ม งามบ่ได้กินข้าวต้มแท้
ว่าสาดถิ่มเลยเป็นบ่คันว่าคนห่อบ่งามเนี่ยบ่
งามบ่ได้
<laughs> เอาทากินทากิน และแล้วก็เรียบร้อยหน้าตามันก็ออกจะมาประมาณนี้ เราก็เตรียมนึ่ง <laughs> อีกสักครู่เราก็ได้กิน แล้วก็สุกเรียบร้อยครับบาดนี้ห่อใส่จานมาเรียบร้อยครับ มาเด้อมากินกันเอามือไปนี่ นั่นๆเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เอามากินทั้งกันครับบาดนี้ เรียบเลยบาดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี่ครับ
ร้านตัวนี้ใช่ไหม
มื้อหน้ามีแนวดีๆสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้บ่ได้ไปทำการทำงานวันพักผ่อนครับ กับครอบครัวนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ